ข่าวของเรานะครับคุณศุภชัย
ค่ะ สิงห์ประเสริฐ
สินประเสริฐนะครับคุณศุภชัยสินประเสริฐอยู่ที่สถานีไทยคมที่นนทบุรีนะครับที่นั่นเนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะครับที่เข้าใจว่าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นไปอยู่นะครับคุณศุภชัยอยู่ในสายนะครับคุณศุภชัยครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ค่ะ
ไทยคมที่นนทบุรีเป็นยังไงครับ
ก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงก็ทยอยเดินทางมาสมทบอยู่ที่นี่กันเป็นประมาณสัก 3,000 คนได้
คนเหรอครับคุณศุภชัยว่าไปเลยครับว่าเขามาเนี่ยแล้วทำอะไรบ้างครับ
ครับผม คือทางแกนนำกลุ่มนะครับนำโดย คุณสุพรอัฏฐาวงศ์นะครับได้ขึ้นเวทีที่หน้าสถานีดาวเทียมไทยคมรัตนาธิเบศร์ประกาศว่าถ้าหากในเย็นวันนี้ทางรัฐบาลยังไม่ คืนสัญญาณ People Channel ให้กับกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีการรวมกลุ่มคนเสื้อแดงที่หน้าไทยคมจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเข้าไปยึดศาลากลางจังหวัดนนท์เป็นการตอบโต้ครับผม
ค่ะตอนนี้ก็เพียงแต่มากันอยู่ด้านหน้ายังไม่ทำอะไร
ใช่ครับยังชุมนุมกันอยู่ครับโดยแกนนำเขาประกาศว่าในเย็นวันนี้ครับผม
ค่ะ
อยู่นอกรั้วด้วยใช่ไหมฮะไม่ได้เข้าไปในรั้ว
ก็ ใช่ อยู่ทั้ง นอกรั้วไทยคมแล้วก็อยู่ใน ส่วนลานจอดรถของไทยคมครับผม
อ๋อเข้าไปภายใน รั้วจุดที่เป็นลานจอดรถด้วยแต่ยังไม่ไปภายในตัวอาคาร
ใช่ครับใช่ครับผม
ครับเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยตรึงกำลังไว้มากไหมครับที่นนทบุรี
ที่นนทบุรีตอนนี้กำลังทหารนี่แทบจะไม่เห็นเลยครับผม
ไม่มีเหรอฮะ
ไม่มีครับมีแต่กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
เยอะไหมครับเยอะไหมครับตำรวจ
ประมาณสัก2 กองร้อยครับไม่เยอะครับผม
สัก300 นาย
ครับผม
ฮะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่ภายในบริษัทมีไหมคะ
เจ้าหน้าที่ภายในบริษัทเนี่ยคืออย่างนี้ครับตั้งแต่วันแรกเนี่ยตั้งแต่วันที่กลุ่มคนเสื้อแดงบุกมาที่ไทยคมที่นนท์นะครับเขามีไปยื่นหนังสือเสร็จแล้วก็มีการตกลงว่าขอ
ค่ะ
ก็เป็น ส่วนหนึ่งของนะครับ คำสั่งที่สอช.ได้ออกไว้นะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนไม่ได้รับข้อมูลนะครับที่บิดเบือนแต่ว่าข้อเท็จจริงที่ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็น หน้าที่แล้วก็เป็นอำนาจของ รัฐบาลของสอช.ในการดูแลแต่ว่าชัดเจนแล้วนะครับว่าการ
ค่ะ
ละเมิดนะครับคำสั่งการทำผิดกฎหมายการใช้ความรุนแรงในการเข้าไปบุกยึดบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็
ครับ
ค่ะ
ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ข้อเรียกร้องต่างๆผมคิดว่าก็เรียกร้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ซึ่งก็จะไม่ได้รับการตอบรับ
รัฐบาล มีหน้าที่รักษากฎหมายนะครับมีหน้าที่
ครับ
ดูแลให้การบังคับใช้กฎหมายนี่นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเดินหน้านะครับดูแลรักษากฎหมายดูแลแก้ไขสถานการณ์ต่อไปครับ
ค่ะ จะใช้มาตรการไหนต่อไปสำหรับผู้ชุมนุมที่
ลาดหลุมแก้วนะฮะ
ลาดหลุมแก้วเนี่ยคะ
ครับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ขณะนี้ก็อยู่บริเวณรอบๆนอกนะครับก็คงจะได้มีการ ดำเนินในขั้นตอนต่อไปขณะนี้กำลังพิจารณาดูถึงขั้นตอนกระบวนการที่เหมาะสมต่อไปครับ
ครับครับเบื้องต้นนี่นะฮะวันนี้ก็คงจะเห็นภาพของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเยอะพอสมควรนะฮะอาจารย์ปณิธานครับ
ครับ
ที่ลาดหลุมแก้วเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรครับเพราะว่าเข้าไปภายในรั้วของอาคารแล้วนะครับ
ครับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณขณะนี้ก็กำลังนะครับจัดระบบเพื่อที่จะ เดินหน้าเพื่อแก้ไขสถานการณ์ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้
แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีผู้ ในพื้นที่เหล่านี้นะครับแล้วก็สื่อสารมวลชนหลายนะครับหลายแขนงหลายสถานีก็ได้รายงานชัดเจนต่อพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
ค่ะ
ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในการดำเนินการทางกฎหมายก็ดีในการดูแลนะครับแก้ไขสถานการณ์ก็ดีก็
ครับ
จะมีความนะครับชัดเจนนะครับเพราะว่าปรากฏชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ขณะนี้ก็กำลัง
ค่ะ
นะครับจัดลำดับแล้วก็เพื่อที่จะการต่อไปครับ
อืม
รัฐบาลกับทางสอช.ยังยืนยันชัดเจนว่าไม่มีการคืนสัญญาณ People Channel นะคะ
อันนั้นเป็นแนวทางที่เป็นไปตามคำสั่งของสอช.ครับเจ้าหน้าที่ก็คงต้องปฏิบัติตามนั้นแต่ขณะนี้เนี่ยนะครับมีการใช้
ครับ
คนจำนวนมากนะครับเข้าไปนะครับดำเนินการอย่างที่เราเห็นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมีการแก้ไขสถานการณ์กันต่อไปนะครับการดำเนินการควบคุมการใช้สื่อนะครับ ที่บิดเบือนการใช้สื่อที่สร้างผลกระทบกระเทือนนะครับต่อความสงบสุขความมั่นคงปลอดภัยก็คงจะต้องดำเนินต่อไปครับ
ค่ะนายกรัฐมนตรีทราบถึงเหตุการณ์ที่ลาดหลุมแก้วหรือยังคะ
ครับ
ผมคิดว่าคนไทยทุกคนนะครับมาที่ขณะนี้เฝ้าติดตามสถานการณ์ก็มีความเป็นกังวลนะครับเหมือนกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ทุกๆคนที่เป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองนะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้เกิดการกระทำอันผิดกฎหมายเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ขณะนี้ ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบทุกคนก็กำลังทำงานกันอยู่อย่างหนักนะครับเพื่อที่จะให้สถานการณ์คลี่คลายกลับไปอยู่ในสภาวะปกติครับ
ครับครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับก็ฟังแล้วก็คงจะสรุปใจความได้ตรงกันนะครับว่าเรื่องของการยื่นเงื่อนไขในการเปิดสัญญาณของ PTV อีกครั้งเนี่ยคงไม่ได้ตอบรับนะครับเพราะว่าในพรก.ฉุกเฉินก็ได้ระบุไว้นะครับถึงสื่อสารมวลชน
ค่ะ